สวัสดีครับ ไม่มีใครพูดอะไรเลยเหรอ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผม เชิญครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สองคนทักทายก่อนได้เลยนะฮะ
ครับสวัสดีครับ เยอะมาก เดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนโอเคได้เลยเราถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน โอเคนะครับผม โอเคนั่งชิดกันนิดนึงนะฮะนั่งชิดกันนิดนึง เดี๋ยวขอ วิดีโอนิดนึงนะฮะวิดีโอนิดนึง วิดีโอก่อนวิดีโอก่อนวิดีโอก่อนพี่ขอโทษพี่หาช่วยบอกก่อน โอเคครับผมดูอีกนะทุกคนครับผม โอเค
สวัสดีครับพยายาม เป็นยังไงบ้างครับ เอางี้ดีกว่า ทุกคนมารอตั้งแต่กี่โมง แปดโมง
โอ้ คุณพี่ท่านนี้บอกว่าแปดโมงมีใครให้มากกว่านี้ไหมฮะเจ็ดโมง เจ็ดโมงฮะ ตีห้า
ตีสอง
ถามว่ามา
มาทำอะไรนะตีสอง น้องโฟก โฟกครับ
ครับ ว่าไงครับ อ๋ออยากให้ทำที่อยากอยากให้ทำที่ผมใช่ไหม อ๋ออยากให้ทำที่
ของพ่อเลย
ไม่ไม่เฉียดเลย เพราะเพราะกอดกอดกอดอะไรนะพ่อแม่ก็
ไม่ ไม่ ไม่ไม่
ไม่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 ที่ดีนะอะไร
ไม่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 
ใช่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  อะไรที่ไหน
ใช่ใช่
เอาโอ้โห อย่าตีไม้ลูก
อันอันอันนี้โอเคอันนี้โอเค อัน
อ่า
โอเค
อ่าได้ละอันเนี้ยอ่า แม่ ครับผม ต้นเสียงครับผม รักเหมือนกันครับ
เหนื่อยไหมครับวันนี้เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย
อืม อืม
อ๋อ
อืม
อ่าตอนนี้เงียบละมีอะไรไหม มีอะไรพูดไหมครับคุณพี่หลุย
ก็ เออ ขอบขอบขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับขอบคุณที่แต่งตัวน่ารักน่ารักมาในวันนี้นะครับ
อ่า รวมพลถ้าเกิดไม่นับอัลฟาก็ครั้งแรกใช่ไหมใช่ใช่ขอบคุณมากๆงานหนังสือก็โอ้งานหนังสือใช่
ของของคนชิมแกงลูก
อ่า
ชิมแกง
คนแกง
คนชิมแกง
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
โอ้ อ่ะ
ต้องถามคนทำ
ต้องถามคนทำอร่อยไหม
ไม่ได้ยิน แต่ก่อนได้ยินคนพูดว่าแกงหมูอร่อยมาก อืม ตอนนี้เริ่มเริ่มเกรงใจห้างแล้ว เริ่มเกรงใจห้างแล้ว เสียงดังแล้ว โอเคครับ
อะไรอ่ะ
ครับ เออ
ตลกธรรมชาตินะหล่อธรรมชาติเลยอ่ะ
มีมีใครอยากถามเลย อะไรนะฮะ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยฮะ อ่าใช่
ขอบคุณครับ ไม่เหนื่อยนะครับมีทุกคนเป็นกำลังใจให้
จริงๆอ่า ถูกต้องครับอาชี
ใช่ครับ
โอ้ยจริงเห็นอยู่ครับ เออเห็นเห็น ขอบคุณที่ตามมาทุกงานเลยนะเป็นกำลังใจ อ่าใครมาเป็นกำลังใจให้ฮะ
ครับ
หลายๆคนนะฮะ
ข้าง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 หลังเป็นไงบ้างครับข้างหลังเป็นไงบ้าง
ร้องเพลงกด
ร้องร้องเพลง ร้องเพลง เขาเขาเขาอยากให้เราร้องเพลง
ลงลงเก่งเก่งลง
เพลงอะไรวะ
พัดลมไม้พึ่ง ใช่ป่ะไม่ใช่
อ่า
รักสาวปลายปี
เออเนาะก็สนุกดีพี่สนุกนะ ทุกคนสนุกใช่ไหมฮะ สนุกเนาะสนุกเนาะ แล้ววันนี้เป็นไงโชว์โชว์เป็นไงบ้างครับ
ขอบคุณครับ
อะไรนะครับ แซวมากแซวมาก
แต่ทุกคนที่ตามแบบทุกคนที่ตามแบบ
เปลี่ยนเรื่องอื่นเปลี่ยนเรื่องอื่นเปลี่ยนเรื่องอื่น อ้าว
พูดถึงเลย
อ้าวเขาอยากเห็นพี่เต้นแล้วว่า เต้นได้แต่ร้องให้ได้ไหม โอ้ไม่ขัดขืนเลย
เยี่ยมมากทุกคน
อ่าร้องพร้อมกัน
อ่ะ จริงจริง
เอาจริง one two three โอ้ คุยจังหวะกันก่อนไหม จังหวะเอ้ยเราร้องช้าแล้วก็เราเต้นช้าเลยทีนี้พอร้องเร็วเราก็เร็ว ทุกคนเคยฟังเพลงใช่ไหมฮะ รู้อยู่นะหยอกเล่นหยอกเล จังหวะเดียวกันนะจังหวะเดียวกันนะ อ่า
อ่ะ
So come on and shake me ไม่มีใครนอกจากรู้แค่อยากให้รู้จะดูไหม
ชอบชอบมาก
So come on and shake me
เออ
เอาไหมเราก็ผมเต้นไหม
เฮ้ยหรือเขาอยากเห็นพี่ฟุ๊กเต้นหรือเปล่า
เอาครบให้ดูทั้งหมด อ่า แบบนี้ มา อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แบบนี้
อ๋อ ผู้ชมจากทางบ้านครับผม
ครับ
มาขอเพลงมา
ครับ
อยากฟังเพลงสถานีที่ศูนย์
ครับ
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
ครับ
ทุกคนมากันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราไปฟังวันที่ยี่สิบเก้าครับผม
ไม่ใช่
อะไรนะ
เอาเรื่อง
เอ้าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไม่ร้องเหรอ
ใช่เพลงที่คุณก็
เช็คกันอ่ะ ฉากสุดท้ายเหลือแค่ฉันอยู่ตรงนี้ กับตัวใบรักที่ปลายทางมันกลายเป็นของเรา อ๋อ แต่แล้วคือเธอที่หายไปสุดท้ายต้องไปเริ่มใหม่ตรงนั้น สถานีที่ศูนย์ที่ไม่มีเธอ ข้างกัน ไม่เหลืออะไรเหลือแค่ความว่างเปล่า
เออ
ขอบคุณครับ
น้องซี สถานีที่ศูนย์ไปแล้วสถานีที่หนึ่งต่อ
กำลังนึกอยู่ว่าอะไรต่อดี
อ่า
ใช่ใช่คือ topic ในหัวมันเยอะเกิน
อ่า
อ่า ดังกว่าเก่าอันนี้ใครใคร request มา เมื่อกี้ผมร้องไปเพลงนึงละพี่พี่หลุยส์ก็เต้นละ สักเพลงไหมคนเรา ลำลำเต้น อย่าทำให้ฉันลองซิ่งใช่ไหม แต่เดี๋ยวน้องคิงจะเต้นแล้วกันกับน้องซีด้วยอ่า
อยากทำให้ฉันลองให้
ดีมาก
อยาก
เธอรู้ไหมแค่มองตาก็หวั่นไหวเธอที่เราอยู่ตรงไหนหรือต้องห้ามใจมันจะรู้สึกมากกว่านี้ Oh baby จะหยุดตัวเองยังไงก่อน ขอโทษขอโทษขอโทษ เอาจริงนะตัวชงไม่ใช่ใครนี่อ่ะตัวชง
เออ
ได้แล้ว
ผมไม่รู้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นเป็น casting
เมื่อกี้เป็นท่าแบบ
เป็นท่าท่าสุดท้ายใช่ไหม เป็น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ขอโทษขอโทษ เอ้ยแวะมาก่อน งานครบรอบหนึ่งปีของคุณได้วันไหนนะ
วันที่ยี่สิบนี้ครับ
ข่าวว่าโซเอาแล้วนี่
โซแล้วครับ ใครกดทันบ้างไหม
แต่ได้โชว์นะโชว์โชว์
ให้ให้เป็นเซอร์ไพรส์วันนั้นค่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะเขาบอกว่าหัวใจหน่อยแต่ว่าหัวใจมันทำครึ่งเดียวไงอีกมือนึงถือไมค์ก็ทำกับคนนี้สิทำด้วยกันเออใช่ อย่างนั้นแหละ
โอ้ อะไรนะฮะคือ มันก็จะมีแบบมือถือบ้างอะไรบ้างใช่ใช่ใช่ สลับสลับบ้าง นิ่งเลยอ่ะเจอเข้าไปเมื่อกี้
อืม
อึ้ง
เออ
ครับ ดงดง กุ้งมีแพ้ซื้อมาอีกตัวหนึ่งแต่พี่อัดบอกว่าอย่าเลย ร้องไหมครับร้องไหม
ครับครับได้ครับ สวัสดีครับ
ไป ฝากผลงานอ่ะเริ่มที่ฟุกสุดหล่อเลย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยอยากกินอะไรไหมเนี่ย ครับก็เอ้ยวันนี้เสียงดังอ่ะถือดิ ครับก็ตอนนี้วันนี้อะไรอะตอนนี้ฟุกมีเรื่องซีรีส์เรื่องวันดีวิทยาอยู่นะครับก็ยังไงฝากทุกคนไปดูด้วยนะครับทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งแล้วก็สี่ทุ่มครึ่งทางวิวครับผมแล้วก็มี เอ่อซิงเกิลล่าสุดครับผม Rising เป็นเพลงประกอบวันดีวิทยาครับก็ฝากไปฟังด้วยนะครับ
ครับผมก็ขอฝากแค่ที่แกด้วยนะครับผมถึงแม้จะจบกันไปแล้วแต่ว่าสามารถไปย้อนดูได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ขอฝากเพลงเจ็ดเพลงด้วยสำหรับ
ครับ
ครับผม
ก็อะไรครับผมฝาก
อ่ะฝากเพลงฝากเพลงฝาก
นะครับ ก็ฝากแค่ที่แกงด้วยนะครับถึงจะจบไปแล้วแต่ก็ไปย้อนดูใหม่ได้อีกรอบนะฮะ อ่าดูไปดูโปรเจกต์ พี เค เก็บรายละเอียดในซีรีส์ นะฮะ ดูย้อนได้ ครับก็ขอฝากด้วยนะฮะขอฝากเพลงแท็กของ โอลิทูนะฮะ ขอฝาก แค่นี้ฮะ
วิ่งลงมาเดินลงมา
มีเกมตรงหูก็ไม่มีเลย
เด็กก็หัวนี่
พี่หนุ่มมีอะไรจะฝากไหมครับ
เขาบอกว่าให้ฝากผลงานแล้วก็กลับนะครับผมพอดีผมผลงานเยอะมากตอนปสองผมประกวดศิลปะปสองปสองประกวดศิลปะแล้วก็ได้ที่สามมานะตอนปสามนี่ประกวดติงตองว่ามันจะยาวไปนะอุ้ยขอโทษที อยากอยู่นานๆไงไม่อยากกลับได้ไหม เดี๋ยวก็หายคิดถึงเลยใช่ไหมฮะเดี๋ยว จริงๆเราเดี๋ยวก็มีผลงานให้ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ฝากเพลงเช็คมีแล้วก็จริงๆเรามีงานด้วยกันนะวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมเชอรี่ฟุตบอล
ใช่ครับผมเขาเป็นก่อน
ไหนมีใครไปไหมวันที่ยี่สิบเก้าครับผม อ่า
ผมไปพี่ผมไป ผมไปพี่
ใครที่ยกมือเราจำได้หมดเลยนะผมใครไม่ไปนี่คือ ไม่ได้นะ
ไปไป
ยกมือไม่ต้องไปแล้วนะ ไปนะโอเคโอเค อะไรนะต้องไปอยู่แล้วต้องไปอยู่แล้วต้องไปอยู่แล้ว
ไปไหม
โอเคนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาหากันในวันนี้นะครับผมทั้งด้านหลังทุกด้านเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเดี๋ยว
ครับผมอ่าทุกคนก็พูดไปแล้วเนาะแต่ว่าฝากผลงานไปแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนครับผมที่มาให้กำลังใจวันนี้ครับพวกผมใจฟูมาก น่ารักกันจริงๆทุกคนขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะเลยครับ
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็ฝาก ซีรีส์เรื่องแค่ที่แกด้วยนะครับถึงจะจบลงไปแล้วแต่ก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะอย่าลืมนะเพลงเกมกับเฟนด้วยนะครับผม อย่าลืมเพลงเกมกับเฟนด้วยนะก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้มากๆครับไว้เจอกันนะครับทั้งส่งใจเชียร์ไปถึงเพลงครั้งนี้ด้วย ขอให้ทุกคนนี้ ให้ความที่นะครับไม่ใช่ มัน หันหันมาให้ด้านนี้ได้ไหม
ก่อนจะจบนะครับ เราจะมี
สามท่า
สามท่าให้ทุกคนได้ snapshot
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะ
สามท่าสามกลอน อ่ะ กลอนหนึ่ง
สามห้าและสามกรฉันวันนี้สดใสและดีใจมาก
ได้มาจากตึก เอ็น เอ็ม มาที่นี่
แยกอโศกรถติดเหมือนลพบุรี มาที่นี่ได้ร้องเพลงกับทุกคน อยากจะขอบทุกคนที่น่ารัก
อยากจะรักทุกคนไปนานๆ
ขอบคุณครับสวัสดี เดี๋ยวเราโพสสามห้านะครับผมแล้วเราบ๊ายบายกันเนาะโอเคมาเดี๋ยวเราเก็บรูปกันดีกว่านะครับสามห้าเนาะโอเค โอเคเราถอยหลังให้เห็นกันครบนะครับ
อืมอืม
ไม่ใจเลย หกสูงหกสูง คินใจเย็นลูก เอาเลย เอาเลย โอ้โห
ใจร้ายมาก
โฟกเก่งมากโฟก